ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับมีคลิปเสียงที่ตอนแรกวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยว่าเป็นของจริงหรือเปล่าระหว่าง การสนทนาระหว่าง ฮุนเซนนะครับประธานวุฒิสภาและประธานพรรคประชาชนกัมพูชาอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยก็ว่ากันว่าเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยนะฮะคุณแพทองธารชินวัตร มีการวิพากษ์วิจารณ์เป็น AI หรือเปล่าใครปล่อยกันแน่ถ้าเป็นของจริงนะครับอีกไม่นานต่อมาไม่นาน ฮุนเซนบอกเองเลยครับว่าเป็นคนปล่อยเองนะแล้วไม่ใช่ปล่อยธรรมดาเป็นคนอัดคลิปด้วย แล้วก็คลิปนี้มีความยาวทั้งหมด 17.6 นาทีแต่ปล่อยมาแค่ 9 นาทีนะครับฮุนเซนบอกว่าต้องให้มีการ อัดคลิปเนี่ยเพื่อความโปร่งใสนะครับจะได้ไม่โดนข้อครหาว่ามีการฉ้อฉลการเตรียมกันนะแล้วก็มีการแจกจ่ายไปให้คณะกรรมาธิการบริหารพรรคคณะทำงานวุฒิสภาคณะทำงานรัฐสภา คณะทำงานด้านการต่างประเทศคณะทำงานโฆษณาชวนเชื่อและการศึกษาคณะทำงานด้านชายแดนและกองทัพรวมทั้งหมด 80 คนนะครับถ้าไม่หลุดจากฮุนเซนเองมันก็ต้องหลุดจากคนใดคนหนึ่งในนี้แหละครับ 80 คนเนี่ยแน่นอนว่า มันมีความตั้งใจอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนนะครับคือถ้าดูการทำงานของรัฐบาลฮุนเซนรัฐบาลตระกูลฮุนแล้วนะครับเป็นรัฐบาลที่ไม่มีความโปร่งใสอะไรทั้งสิ้นนะแต่มาโปร่งใสอะไรกับเรื่องพันนี้ก็ไม่ทราบนะครับดังนั้นมันมีความน่า วิเคราะห์นะน่าเจาะลึกว่าทำไมฮุนเซนอัดคลิปนี้แล้วก็ปล่อยออกมานะครับ ในเนื้อหาของคลิปเนี่ยนะครับหลายคนก็คงได้ฟังแล้วนะครับเนื้อหาก็จะเป็นการเจรจาระหว่างนายกแพทองธารกับ ฮุนเซนนะก็พูดถึงต้องการสันติภาพต้องการ ความสงบเรียบร้อยอะไรต่างๆนานานะครับก็มันก็โอเคในแง่หนึ่งถ้าพูดกันแค่นี้แต่ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีของไทยก็ไปเอ่ยถึงบุคคลที่3ก็คือกองทัพว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม นะฮะของตนนะฮะ อันนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเจตนาของนายกเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับแต่นายกก็ออกมาแถลงการทันควันนะครับว่า เป็นเสียงของตัวเองจริงๆนะครับแต่ก็ต้องการสื่อสารเพื่อต้องการความสงบแล้วก็บอกว่าเป็นการพูดคุยกันส่วนตัวนะครับ ต่อไปคงเป็นการพูดคุย ทางการเท่านั้นเพราะว่ามันมีเรื่องของความไว้ใจกันเกิดขึ้นนะครับเอาละครับก็มันสะท้อนแล้วครับเรื่องนี้ถ้าฟังจากนายกไทยก็บอกว่าไม่ไว้ใจฮุนเซนแล้วก็คงอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า ตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตรนะสนิทสนมกันแค่ไหนนะครับเกื้อกูลกันมานับ10 ปีแล้วนะครับแต่ก็ปล่อยคลิปออกมาเสียอย่างนั้นนะครับโดยมีข้ออ้างต่างๆนานาจากฮุนเซนว่าต้องการความโปร่งใสอย่างนู้นอย่างนี้ส่งต่อให้คณะทำงานต่างๆนะครับผมวิเคราะห์อย่างนี้นะครับว่า นายกรัฐมนตรีไทยเสียท่าซะแล้วนะครับเสียท่าฮุนเซนฮุนเซนนี่รอบจัดนะครับ คมกริบมากในเรื่องการเล่นเกมทางการเมืองระหว่างประเทศ มีคนไทยผู้เชี่ยวชาญในไทยเตือนไว้แล้วนะครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจฮุนเซนนะครับแต่เพราะ ตระกูลชินวัตรสนิทสนมกับฮุนเซนมันก็เลยลงเอยแบบนี้นะครับ ให้ผมวิเคราะห์นะครับการปล่อยคลิปเสียงดังนี้นะครับโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นการวิเคราะห์นะครับไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับเป็นการวิเคราะห์รอบด้านนะครับการปล่อยคลิปเสียงของฮุนเซนครั้งนี้เนี่ยฮุนเซนคงจะคาดเดาแล้วว่า เกมที่ตัวเอง ต่อกับรัฐบาลไทยนั้น ไม่ได้การแล้วนะครับเพราะว่ากระแสต่อต้านกัมพูชา กระแสต่อต้านตนเอง คือรัฐบาลตระกูลฮุนนะครับ กระแสชาตินิยมในไทยมันพุ่งถึงขีดสุดนะครับกระแสต่อต้านรัฐบาลไทยก็ถึงขีดสุด น่าจะเป็นการเดินเกมพลาดพลั้งนะครับไม่สามารถที่จะเกื้อหนุนรัฐบาล เพื่อไทยได้อีกแล้วนะครับไม่สามารถอุ้มคุณแพทองธารได้อีกต่อไปแม้จะคุยกัน พอจะรู้เรื่องว่าต้องการสันติภาพอย่างโน้นอย่างนี้นะครับแต่การที่ฮุนเซนปล่อยคลิปนี้มาเนี่ย ถ้าสังเกตกันนะถ้าได้ฟังกันนะครับฮุนเซนเนี่ยพูดแต่แง่ดีของตัวเองแล้วก็พูดแต่แง่ร้ายของไทยนะครับว่าไทยทำก่อนไทยทำอย่างงู้นอย่างนี้กองทัพไทยเป็นฝ่ายทำก่อนนะไม่ได้พูดถึงว่าตัวเองเป็นคนทำอะไรเลยนะครับพูดตัวเองเป็นเหยื่อตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำนะครับสคริปต์ไว้แล้วครับฝ่ายไทยเนี่ยเล่นตามสคริปต์ของเขานายกรัฐมนตรีของไทยผมไม่แน่ใจว่ารู้หรือเปล่า แต่ก็เดินตามเกมของเขาไปนะครับดังนั้นตัวเองนะครับ ฮุนเซนทำตัวเองให้เป็นเหยื่อแต่เหยื่อจริงๆนะครับทางการเมืองกลายเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยรัฐบาลเพื่อไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับฮุนเซนคิดอย่างนี้ครับว่านี่การวิเคราะห์ของผมนะครับว่า เล่นต่อกับ รัฐบาลเพื่อไทยไม่ไหวแล้วนะครับถ้าทางจะล้มเอาง่ายๆแถมวันนี้มีทีท่ารัฐบาลจะแตกด้วยนะครับ จากกรณีพรรคภูมิใจไทยดังนั้นสถานะของรัฐบาลเพื่อไทยนี้ เอาไม่ไหวแล้วนะครับพูดตรงๆก็คือฮุนเซนเนี่ยหันไปเล่น เดิมพันกับอีกฝ่ายหนึ่งนะฮุนเซนกำลังจะเดินเกมเหยียบเรือสองแคมนะปล่อยคลิปออกมานะ เพื่อที่จะ ช่วยเร่งปฏิกิริยาการล่มสลายของรัฐบาล เพื่อไทยนั่นเองนะครับ อีกนายหนึ่งก็พยายามที่จะใช้คลิปนี้เป็นแต้มต่อรองกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ แม้แต่กองทัพไทยนะครับเพื่อที่จะบอกว่าตนเองนี่ก็ น่าจะมีส่วนช่วยนะในการล้มรัฐบาลนี้นะครับฮุนเซนเนี่ยมีเล่ห์กลชั้นเชิงสูงนะครับ การที่ปล่อยคลิปที่ดูไม่เหมือนมีอะไรเนี่ยนะครับมันสามารถนำไปใช้เป็น ไพ่ต่อรองทางการเมืองได้ เห็นได้ถ้าใครติดตามฮุนเซนมาตลอดก็จะเห็นได้ว่าฮุนเซนเนี่ยมักจะใช้แนวทางนี้นะครับแนวทาง ที่จะ ติดต่อฝ่ายที่3นะครับ แล้วก็โค่นล้มฝ่ายที่2ฝ่ายที่1แนวทางนี้ใช้มาตั้งแต่ทศวรรษที่80หลังจากที่กัมพูชาเนี่ย เพิ่งจะสงบใหม่ๆหลังสงครามกลางเมืองเอาเป็นว่ายังไม่สงบเลยแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยพวกชนชั้นนำกัมพูชาก็เล่นแต้มต่อเกมต่อรองทางการเมืองกับไทยอย่างนี้มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ คือรัฐบาลไทยตอนนั้นเนี่ยก็ ลักษณะคล้ายๆกันนะก็คือไม่รู้จะต่อกัมพูชาไม่รู้จะต่อรองยังไงดีกัมพูชาก็ไปเข้ากับอีกฝ่ายหนึ่งในไทยฝ่ายนักธุรกิจโดยใช้นักธุรกิจ เป็นตัวกดดันรัฐบาลนะใช้นักธุรกิจที่มี ไพ่ต่อรองทางการเมืองกับรัฐบาลหรือนักธุรกิจที่มี บทบาทกับกองทัพนะกัมพูชารู้จัก ใช้วิธีนี้ในการแทรกแซงทางการเมืองของไทยนะครับ แล้วคลิปล่าสุดเนี่ยมันก็เป็นการแทรกแซงทางการเมืองของไทยเหมือนกันในจังหวะเวลาที่ถูกต้อง อย่างมากด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกคือในจังหวะที่รัฐบาลใกล้จะแพ้แตกเต็มทีแล้วนะครับ ฮุนเซนก็ปล่อยคลิปนี้ออกมา เพื่อหวังที่จะให้ตัวเองเนี่ยลอยเหนือปัญหานะให้ตัวเองเนี่ย สามารถในเวลาเดียวกันนะครับสามารถที่จะ กระทุ้งมาที่การเมืองไทยกระตุ้นให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองในไทยด้วยในเวลาเดียวกันนะครับตอนนี้เนี่ย เกมเนี่ยมันไปอยู่ที่ในไทยแล้วนะครับ สายตาคนไทยในรอบ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพุ่งไปที่ฮุนเซนมันพีคเนี่ยเมื่อวันก่อนนี่เองตอนที่มีการปลุกกระแสสแกมโบเดียแล้วก็เปิดโปง ตระกูลฮุนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสแกมเมอร์นะมันพีคตอนนั้นพอพีคปุ๊บฮุนเซนปล่อยคลิปมาทันทีสายตาทุกคู่ของคนไทย วกจากกัมพูชากลับมาที่การเมืองไทยเป้าหมายในการโจมตีไม่ใช่ฮุนเซนกลายเป็นนายกแพทองธารไปแล้วนะครับนี่คือชั้นเชิงของฮุนเซนนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอีกเรื่องหนึ่งน่าคุยมากก็คือว่า ตอนนี้นะครับ ฮุนเซนเนี่ยน่าจะพิจารณาแล้วว่าการเดินเกมของตัวเองเนี่ยในแง่มุมต่างๆเนี่ยไม่ได้ผลแล้วนะครับ ทั้งการเดินเกมระหว่างประเทศเนี่ยก็มีวี่แววว่าจะไม่ได้รับการตอบสนองพยายามเดินเกม PR อะไรต่างๆก็ไม่ได้ผล ควรจะเล่นเกมในเมืองไทยมากกว่านะครับ หลังจากที่ผมบอกเรื่องจุดพีคเรื่องสแกมโบเดียแล้วฮุนเซนบอกท่าไม่ดีแล้วก็ต้องปล่อยคลิปออกมา ก่อนหน้าที่จะมีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับวันสองวันนี้ที่ผ่านมานี่เองนะครับถ้าจำกันได้นะครับฮุนเซนเนี่ย เมื่อวันที่16มิถุนายนฮุนเซน ต่อว่า ฝ่ายขวาในเมืองในไทยนะนัก activist ฝ่ายรุนแรง ในเมืองไทยสองคนฮุนเซนใช้คำนี้นะครับผมไม่ได้เป็นคนใช้ก็คือคุณสนธิลิ้มทองคุณ กับคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับพอโจมตีคุณสนธิกับคุณจตุพรปุ๊บนะครับก็โจมตี ปล่อยคลิปออกมาในทำนองที่ว่าผมมองว่าเป็นการโจมตีนะครับคุณแพทองธารทันทีเราจะเห็น step ในการเล่นเกมของ ฮุนเซนนะครับเขาวกกลับมาเล่นที่ไทย สร้างความปั่นป่วนในเมืองไทยเริ่มจากการเล็งเป้าหมายไปที่ คุณสนธิก่อนกับคุณจตุพรคุณจตุพรนี่โดนหนักคุณสนธิเยอะนะ คุณสนธิเนี่ยถูกเอ่ยถึงนิดเดียวโดยฮุนเซนแต่คุณจตุพรเนี่ยโดนด่าว่าเฮ้ยพวกเสื้อแดงนี่เคยมา กินน้ำกินท่ากินอาหารได้รับการอุ้มชูจากเรานะคุณมาทำอย่างนี้ได้ไงคุณประเมินเราต่ำไปแล้วคุณประเมินฮุนเซนต่ำไปแล้วนะฮุนเซนไม่ใช่กล้วยๆนะฮุนเซนยังมีอำนาจอยู่นะครับ พูดอย่างนี้นะก็เท่ากับบอกไปกับฝ่ายเสื้อแดงนะหรืออย่างน้อยก็ฝ่ายเสื้อแดงที่ ปฏิรูปแล้วมาอยู่อีกฝ่ายแล้วว่าระวังให้ดีนะเสือยังไม่สิ้นลายนะครับ ยังมีเขี้ยวเล็บอยู่ระวังให้ดีอีกวันต่อมานะอีก2วันต่อมาวันที่18นายกแพทองธารเจอดีเข้าเลยนะครับโดนปล่อยเต็มๆนะครับนี่เป็นการตั้งใจปล่อยเพื่อปลุกปั่นความวุ่นวายทางการเมืองในไทยโดยเล็งเป้าไปที่ activist ก่อนนะ activist ไม่ได้ผลเหรอเล่นเป้าใหญ่ไปเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็คือว่าตอนนี้รัฐบาลไทยอ่อนแอเต็มที่แล้วนะครับ ฮุนเซนไม่สามารถโจมตีไทยคิดว่าไทยอ่อนแอปรากฏว่าพอไทยโดนกระทุ้งจากกัมพูชากลายเป็นพยัคฆ์ร้ายที่เข้มแข็ง กว่าเสือฮุนเซนซะอีกไทยไม่ใช่กล้วยๆนะครับฮุนเซนก็เลยต้องเปลี่ยนเป้าหมายนะครับการที่วิเคราะห์อย่างนี้เนี่ยนะครับคลิปนี้ไม่น่าจะใช่การเตรียมอะไรนะครับเพราะมีการเอ่ยถึงบุคคลที่3คือกองทัพขึ้นมานะครับเป็นการรัดตัวเองโดยนายกรัฐมนตรีแพทองธารไปเปล่าๆนะครับและการปล่อยออกมาอย่างนี้ฮุนเซนย่อมทราบดีว่าโอ้เข้าทางเราแล้วมีการเปิดเอ่ยถึงอีกบุคคลหนึ่งนะอันนี้ก็ พูดกันสั้นๆก็คือว่าคลิปนี้เป็นอาวุธที่ สวนกลับมาที่ไทยเน้นเป้าที่รัฐบาล ตั้งเป้าที่จะสร้างความปั่นป่วนในไทย นะ destabilization นะครับสร้างความไม่มีเสถียรภาพในไทย ก่อนในช่วงเวลาที่กัมพูชาและตระกูลฮุนกำลังเพลี่ยงพล้ำนะครับดังนั้นคนไทยต้องตามเกมให้ทันนะครับการเปิดโปงครั้งนี้นะครับว่านายกรัฐมนตรีพูดอย่างนู้นอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่เป้าหมายหลัก เป้าหมายหลัก ยังอยู่ที่ประเทศไทยทั้งหมดส่วนปัญหาของรัฐบาลปัญหาของนายกรัฐมนตรีที่อ้างว่าเป็นกลวิธีการพูดแต่ผมคิดว่าคนไทยคงจะคิดไปอย่างอื่นนะครับปัญหานี้เป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่คนไทยจะต้องจัดการเอง อย่าลืมนะครับเรามี2ปัญหาปัญหาภายในประเทศ1และปัญหานอกประเทศ2สำหรับผมแล้วปัญหานอกประเทศเป็นความจำเป็นเร่งด่วนนะครับเมื่อจำกัด การคุกคาม ภายนอกได้นะครับภายในเนี่ย เราก็ มี ปัจจัยนะมีเหตุปัจจัยที่สามารถควบคุมได้อยู่แล้วนะซึ่งพูดกันตรงๆนะหลายคนก็พยายามเรียกร้องให้ทหารออกมาซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันมีผลกระทบรุนแรงอยู่นะครับต้องพิจารณากันให้ดีและก็ไม่ใช่ประชาชนคนไทยทุกคนจะยอมรับแนวทางนี้นะแนวทางจัดการกับรัฐบาล คนไทยย่อมรู้กันดีอยู่ว่าควรจะทำยังไง แต่การจัดการกับภายนอกนั้นต้องอาศัยความมุ่งมั่นและสามัคคีร่วมกันนะครับนี่เป็นภัยคุกคามที่ชัดเจนกว่าภัยอื่นในเวลานี้ครับ